Там за 6
กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าคินซันโจมตียูเครน ในขณะที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซียและพื้นที่ยึดครองชั่วคราว สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 3 พฤศจิกายน 2025 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 2 และ 3 พฤศจิกายน 2025 ยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังน้ำมันในพื้นที่ภูมิภาคโดเนตคลังน้ำมันชักตัส โดรนคามิกาเซ่ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังบริเวณคลังน้ำมันชักตัส จากนั้นหน่วยต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย พยายามที่จะยิงสกัดกั้นครับ แต่ว่ามีโดรนอย่างน้อยหนึ่งลำพุ่งทะยานเข้าใส่ภายในคลังน้ำมันชักซัสในโดเนตพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ยูเครนยังคงมองหาพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญที่จะเป็นแหล่งสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับกองทัพรัสเซีย ทั้งในพื้นที่ยึดครองชั่วคราว ในแหลมไครเมีย ในโดเนตลูฮาน รวมทั้งในพื้นที่ซัปโปริเซียและเคอร์ซอน การโจมตีดังกล่าวเป็นการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซีย ที่กองทัพรัสเซียได้ทำสงครามรุกรานยูเครน การสู้รบกันก็เกิดขึ้น นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนครั้งใหญ่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ 3 พฤศจิกายน ปี 2025 กองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าทำการรุกรานยูเครนต่อไป ยูเครนได้ทำการสกัดกั้นการขนส่งกำลังพล รวมทั้งการขนส่งยุทโธปกรณ์ทางทหารเสบียง รวมทั้งสกัดกั้นแหล่งพลังงานที่สนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย ในเช้าวันนี้มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าคินซันโจมตีเข้าไปยังยูเครนครับ แต่ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้น และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 2 และ 3 พฤศจิกายน 2025 ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญในรัสเซีย ตามการรายงานจากโดรนบอมเบอร์ได้รายงานเส้นทางการบินของโดรน ที่ยูเครนได้ส่งไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซีย ได้แก่เบลโกรด ตัมบอฟ ซาราตอฟ เพนซา อุลยานอฟ ซามารา โอเรนเบิร์ก รอสตอฟ บรียงส์ และพื้นที่ยึดครองชั่วคราวแหลมไครเมีย โดรนคามิกาเซ่ฝูงหนึ่งของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดซาราตอฟ ประเทศรัสเซีย ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พยายามที่จะยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน เสียงปืนต้านอากาศยานดังสนั่นไปทั่วบริเวณทำให้ชาวบ้านต้องลุกขึ้นมาบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ และได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนสามารถหลุดรอดทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย และมันพุ่งทะยานเข้าไปยังโรงกลั่นน้ำมันในซาราตอฟ พื้นที่ที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนทิ้งตัวเข้าใส่นั่นก็คือ ตัวกรองภายในโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟ อุปกรณ์หลักสำหรับการแยกน้ำออกจากน้ำมัน AVT6
Мы тут сейчас сремся, пипец как.
ถูกโดรนพุ่งทะยานเข้าใส่ หลังจากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้บริเวณพื้นที่ที่เรียกว่า AVT6 ภายในโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟ ชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถมองเห็น
Улица Смоленская,
แสงสว่างที่เกิดจากการลุกไหม้
Пролетарка вторая.
ภายในโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟ
Видим. Были очень громкие звуки.
โรงกลั่นน้ำมันในซาราตอฟนั้นเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่มีการผลิตเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานให้กับกองทัพรัสเซียด้วยครับ
Мы боимся. Но мы
มีฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซีย ในพื้นที่ซาราตอฟ ฐานทัพอากาศเองเกลส์ จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณท่าเรือขนส่งน้ำมันในตอเปส จังหวัดคราสโนดาประเทศรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าโดรนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายที่สำคัญบริเวณท่าเรือขนส่งน้ำมันตอเปส นั่นก็คือเรือขนส่งน้ำมัน รวมทั้งจุดรับส่งน้ำมันภายในท่าเรือแห่งนี้ด้วย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานเพิ่มเติมว่า หนึ่งในเรือที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ นั่นก็คือเรือขนส่งน้ำมัน ซึ่งเป็นเรือลำที่ถูกคว่ำบาตร ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเรือลำนี้มีชื่อว่าเสียงไทย นี่เป็นเรือลำที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ครับ เรือเงาขนส่งน้ำมันเฉียงไต่ โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายอย่างน้อย 4 จุดสำคัญ ภายในท่าเรือตอเปส และอาคารบางหลังภายในท่าเรือขนส่งน้ำมันแห่งนี้ได้รับความเสียหาย จากชิ้นส่วนของโดรนคามิกาเซ่ มีรายงานด้วยว่าหลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ได้พุ่งทะยานเข้าใส่ท่าเรือขนส่งน้ำมันตอเปสแล้ว มีน้ำมันรั่วไหลออกมาจากเรือที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือขนส่งน้ำมัน แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยในจังหวะที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่เรือขนส่งน้ำมัน และพื้นที่สำคัญภายในท่าเรือตอเปส ในขณะที่หน่วยต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พยายามที่จะใช้ปืนต้านอากาศยานรัวยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน โดรนบางลำได้พุ่งทะยานเข้าใส่เรือขนส่งน้ำมัน และจุดสำคัญภายในท่าเรือ รวมทั้งจุดรับส่งน้ำมันภายในท่าเรือตอเปสด้วย ก็ถูกโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่ด้วยเช่นกัน ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพยายามยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนจนถึงลำสุดท้าย หลังจากที่ไม่มีเสียงโดรนบินเข้าไปแล้ว เสียงปืนต้านอากาศยานก็เงียบสงบลง เหลือเพียงแต่เปลวไฟที่ลุกไหม้ภายในท่าเรือขนส่งน้ำมันตอเปส ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้ออกมารายงานยืนยันว่าได้ทำการโจมตีท่าเรือขนส่งน้ำมันดังกล่าว ยูเครนจะมีการใช้โดรนคามิกาเซ่ระยะไกลทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญที่สนับสนุนกองทัพรัสเซียในดินแดนของรัสเซียมากขึ้น ในขณะที่กองทัพรัสเซียก็ได้มีการเตรียมการใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์รุ่นต่างๆโจมตียูเครน ซึ่งการโจมตีนั้นก็จะเป็นการโจมตีควบคู่กันไปโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์สลับกันไป บางครั้งมีการใช้โดรนคามิกาเซ่คราวละมากๆ มากกว่า 500 ลำในคราวเดียว บวกกับการใช้มิสไซล์ที่มีประสิทธิภาพสูงโจมตียูเครน ซึ่งการที่รัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่หลายร้อยลำ มากกว่า 500 ลำ รวมทั้งมิสไซล์ที่มีประสิทธิภาพสูงโจมตียูเครนในคราวเดียวนั้น คาดว่าเป็นการรบกวนระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนทำงานหนักและสกัดไม่ทัน ในช่วงที่ผ่านมาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของยูเครนถูกทำลายและได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากจากการที่กองทัพรัสเซียทำการโจมตี ดังนั้นยูเครนจึงได้ปฏิบัติการโต้ตอบกลับไปยังรัสเซีย โดยการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียที่รัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน โดยการที่ยูเครนส่งโดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์เข้าไปทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน โรงงานผลิตอาวุธ โรงงานผลิตชิ้นส่วนองค์ประกอบของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ในรัสเซีย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ